ก่อนรับฟังธรรมะ ขอเชิญทุกท่านร่วมกดติดตาม กดถูกใจ และแสดงความคิดเห็น สาธุ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้เรียบเรียงเนื้อหา หากมีส่วนใดไม่ถูกต้องตามหลักธรรม ผู้จัดทำขอน้อมรับด้วยความเคารพ และยินดีต่อการสนทนาแลกเปลี่ยนภาษาธรรมอย่างสุภาพเสมอ สาธุ
กราบเรียนทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาในพระรัตนตรัยที่เคารพยิ่งครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลาไปสู่ห้วงเวลาที่ไกลโพ้นแสนไกล ยุคที่อายุขัยของมนุษย์ยืนยาวถึง หกหมื่น ปี ลองจินตนาการดูนะครับว่าในช่วงชีวิตที่ยาวนานเพียงนั้น ผู้คนในสมัยนั้นจะใช้ชีวิตกันอย่างไร และความทุกข์ ความสุขของพวกเขาจะแตกต่างจากเราแค่ไหน ในยุคนั้นมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยพระปัญญาธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้ทรงมาเพื่อประกาศสัจธรรมอันบริสุทธิ์ เพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากห้วงแห่งทุกข์ ทรงเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สามในพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ ก่อนหน้าองค์สมณโคดมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายในปัจจุบันนี้ เรื่องราวของพระองค์นั้น แม้จะล่วงเลยมานานแสนนาน แต่ยังคงเป็นดุจดั่งแสงแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ ที่ส่องนำทางให้จิตใจของเราสงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยปัญญา เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์นี้ไปพร้อมกัน เพื่อทำความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิต และนำมาเป็นเครื่องมือในการฝึกฝนตนเองในทุกวันนี้
พระชาติกำเนิดอันบริสุทธิ์ พระเวสสภูพุทธเจ้า ทรงถือกำเนิดในพระนครอันอุดมสมบูรณ์และสงบสุข ชื่อว่าอโนมวดี ซึ่งปกครองโดยพระราชวงศ์แห่งกษัตริย์ขัตติยะ เป็นพระราชโอรสองค์เดียวของพระเจ้าสุปฏิตะ และพระนางยศวดี พระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายเวสสภู การประสูติของพระองค์ในกาลนั้นหาได้เป็นเรื่องธรรมดาไม่ แต่กลับนำมาซึ่งความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งแก่แผ่นดิน เหล่าพราหมณ์ผู้รู้แจ้ง ซึ่งมีคุณธรรมสูงส่ง ต่างพยากรณ์อย่างเป็นเอกฉันท์ว่า พระกุมารเวสสภูนี้หากไม่อยู่ครองเรือน ก็จักได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ และเมื่อทรงเจริญวัย พระองค์ทรงมีพระสิริโฉมงดงามเปี่ยมด้วยบุญญาบารมี ทรงเป็นที่รักของมหาชนชาวอโนมวดี และได้อภิเษกสมรสกับพระนางสุจิตตา มีพระราชโอรสพระนามว่าสุปักพุทธะ แม้จะทรงใช้ชีวิตอยู่ในปราสาทสามฤดู อันแสนสุขสบาย พร้อมด้วยเครื่องบันเทิงทั้งหลายที่ไม่อาจหาได้ในโลกมนุษย์ แต่พระทัยของพระองค์นั้นกลับไม่เคยหลงระเริงไปกับสิ่งเหล่านี้เลย พระองค์ทรงตระหนักอยู่เสมอว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความสุขชั่วคราว และความจริงอันสูงสุดของชีวิตนั้นอยู่เหนือกว่าสิ่งทั้งปวง
การเผชิญกับโลกแห่งความจริง แม้จะทรงอยู่ในท่ามกลางความสุขสบายและความรุ่งเรืองที่ไม่อาจประมาณได้ แต่พระทัยของเจ้าชายเวสสภูมิได้มัวเมาในสุขนั้นเลย พระองค์ทรงตระหนักดีว่า ชีวิตที่สุขสบายนี้เป็นเพียงมายาที่ต้องสิ้นสุดลง เมื่อพระชนมายุได้ หกพัน ปี ซึ่งถือเป็นวัยหนุ่มของชนในยุคนั้น พระองค์ได้เสด็จประพาสอุทยาน และได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ คือ คนแก่ผู้มีร่างกายทรุดโทรมใบหน้าเหี่ยวย่น คนเจ็บ ผู้กำลังเจ็บปวดทรมานจากโรคภัย คนตายที่ไร้ซึ่งลมหายใจและถูกหามไปสู่เชิงตะกอน และสุดท้ายคือสมณะ ผู้สงบนิ่งและเปี่ยมด้วยความสุขสงบจากภายใน เทวทูตเหล่านี้ได้ย้ำเตือนให้พระองค์ทรงเห็นถึงความจริงของชีวิตว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร อายุขัยจะยาวนานแค่ไหน ล้วนต้องเผชิญกับความแก่ ความเจ็บ และความตาย และทรงเห็นถึงทางรอดพ้นจากความทุกข์ ด้วยการออกบวช แม้ว่าผู้คนในยุคนั้นจะมีอายุยืนยาวถึง หกหมื่น ปี แต่ความจริงแห่งทุกข์ก็ไม่ได้เลือนหายไปเลย พระองค์ทรงเข้าพระทัยในสัจธรรมนี้อย่างลึกซึ้ง และความปรารถนาในการค้นหาหนทางแห่งความดับทุกข์ ก็ทวีขึ้นในพระทัย
การละทิ้งความสุขทางโลก ด้วยพระทัยที่มุ่งมั่นในการค้นหาหนทางแห่งความดับทุกข์ เจ้าชายเวสสภู ทรงตัดสินพระทัยออกผนวชอย่างเด็ดเดี่ยว ในขณะที่ผู้คนในพระราชวังกำลังสนุกสนานกับมหรสพที่จัดขึ้นเพื่อถวายความบันเทิงแก่พระองค์ พระองค์ทรงปลีกพระองค์จากความรื่นเริงเหล่านั้นอย่างเงียบสงบ เสด็จออกจากพระราชวังด้วยพระยานทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างาม และความยิ่งใหญ่ในพระราชอำนาจ แต่การออกไปครั้งนี้มิใช่การหลบหนีออกจากหน้าที่ แต่เป็นการเดินหน้าเข้าสู่การเผชิญหน้ากับความจริงอันสูงสุด อย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว พร้อมด้วยเหล่าพราหมณ์และอำมาตย์จำนวนถึง เจ็ดหมื่น คน ที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้า และตัดสินใจติดตามพระองค์ไป เพื่อออกบวชในเวลาเดียวกัน การละทิ้งซึ่งทรัพย์สมบัติและพระราชอำนาจในครั้งนี้ จึงเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์ และมุ่งมั่นในพระทัยของพระองค์ เป็นการละทิ้งความสุขเล็กน้อย เพื่อการเข้าถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นการสละซึ่งสิ่งที่เป็นมายา เพื่อแลกกับความจริงอันเป็นนิรันดร์
การปฏิบัติธรรมอันยาวนาน หลังจากทรงออกผนวช พระเวสสภูพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักเป็นเวลาถึงหกเดือน ทรงค้นคว้าและทดลองหนทางต่างๆ เพื่อบรรลุธรรม แต่การแสวงหาความจริงอันสูงสุดนั้นมิใช่เรื่องง่าย ทรงบำเพ็ญเพียรในท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบในป่าใหญ่ ทรงศึกษาและทดลองปฏิบัติตามหลักการที่เคยมีผู้สอนมา แต่ก็ยังไม่พบหนทางที่แท้จริง พระองค์ทรงพบว่าการทรมานร่างกายหรือการยึดติดในสุขสบายทางโลก ก็มิใช่หนทางแห่งการหลุดพ้น ทรงใช้สติปัญญาในการพิจารณาธรรม เพื่อให้พระทัยของพระองค์สงบนิ่งจากกิเลสและเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงหันมาใช้หนทางสายกลาง คือการปฏิบัติที่ไม่สุดโต่งในทางใดทางหนึ่ง และทรงบำเพ็ญเพียรอย่างหนักและต่อเนื่อง จนในที่สุดก็สามารถบรรลุถึงความรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งปวง การปฏิบัติธรรมอันยาวนานนี้ เป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นและความอดทนอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นว่า หนทางแห่งการบรรลุธรรม ต้องอาศัยการพากเพียรและสติปัญญาที่แท้จริง
การตรัสรู้ใต้ต้นสาละใหญ่ ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ขณะที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลตา ขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ณโคนต้นสาละใหญ่ ซึ่งเป็นพระศรีมหาโพธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงเข้าสมาธิอันลึกซึ้ง และทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณในเวลานั้น ทรงบรรลุธรรมอันสูงสุดที่ทำให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงทราบแจ้งในอริยสัจสี่และการดับทุกข์ทั้งปวง การตรัสรู้ของพระองค์มิได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ แต่เกิดขึ้นจากการสั่งสมบารมีอันยาวนานนับกัปนับกัลป์และการเพียรพยายามในพระชาติสุดท้ายอย่างถึงที่สุด พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างที่ส่องนำทางเหล่าสรรพสัตว์ให้พ้นจากความมืดบอดแห่งอวิชชา และเมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ก็ทรงเข้าสู่ภาวะแห่งความสงบสุขอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดๆทั้งสิ้น ความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขทางโลกทั้งปวง
การแสดงธรรมครั้งแรก
หลังจากทรงตรัสรู้แล้ว พระเวสสภูพุทธเจ้า ทรงประกาศพระธรรมอันบริสุทธิ์เป็นครั้งแรก ณ เขมิคทายวัน ในพระนครอุสภวดี การแสดงธรรมครั้งนั้น ทรงแสดงแก่เหล่าภิกษุผู้ติดตามพระองค์มาเจ็ดหมื่นรูป ซึ่งล้วนเคยเป็นพราหมณ์และอำมาตย์ที่เคยติดตามพระองค์ในการออกบวช บรรดาภิกษุเหล่านั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาและเกิดความเลื่อมใสยิ่ง ต่างก็บรรลุธรรมและได้เป็นพระอรหันต์ในเวลาเดียวกัน การประกาศพระธรรมจักรของพระองค์นำมาซึ่งความสงบสุขและความเข้าใจในธรรมอันลึกซึ้งแก่ผู้ฟัง และเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาในยุคนั้น ซึ่งเป็นศาสนาที่มุ่งเน้นการดับทุกข์และการเข้าถึงความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก และพระธรรมเทศนาของพระองค์ในครั้งนั้น ก็ได้เป็นรากฐานอันสำคัญในการสร้างพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไป
พระอัครสาวกและพุทธบริษัท พระพุทธองค์ทรงมีพระอัครสาวกผู้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนา ได้แก่ พระโสนะและพระอุตระ ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายของพระองค์ และทรงมีภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกา ได้แก่ พระรามาและพระสมาลา ทรงมีพระอุปถากประจำพระองค์ คือ พระอุปสันตะ และทรงมีพระเจ้าสุทัศนะ เป็นพุทธศาสนูปถัมภกที่สำคัญ พระองค์ทรงประกาศพระสัจธรรมแก่พุทธบริษัทสี่ ทั้งภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา เพื่อให้พุทธบริษัทเหล่านั้นได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงจากภายใน ซึ่งเป็นสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดๆทั้งสิ้น การมีพุทธบริษัทที่เข้มแข็งและมีศรัทธานั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการเผยแผ่พระศาสนาให้กว้างขวางและยั่งยืน และพระพุทธองค์ก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างพุทธบริษัทให้เข้มแข็งและมีคุณธรรม
อวสานแห่งพระชนชีพและพระศาสนา พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระธรรมเป็นเวลาหลายหมื่นปี จนกระทั่งเมื่อพระชนมายุได้หกหมื่นปี พระองค์ก็ได้เสด็จเข้าสู่ปรินิพพานที่เขมิคทายวัน พระศาสนาของพระองค์ดำรงอยู่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งก็เสื่อมถอยไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากพระองค์มิได้ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้มากนัก ทำให้เมื่อสิ้นพระองค์และเหล่าพระอัครสาวกแล้ว พระธรรมคำสอนจึงไม่มั่นคง และพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ก็กระจัดกระจายไปทั่วแผ่นดิน มิได้รวมอยู่เป็นองค์เดียวกัน เปรียบดังคำสอนที่กระจายไป และไม่ได้รับการรวบรวมอย่างเข้มแข็ง ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของสิ่งทั้งปวง
แม้แต่สิ่งที่มีค่าสูงสุดอย่างพระธรรมคำสอน ก็ยังต้องเผชิญกับความเสื่อมถอยตามกาลเวลา
คำสอนที่ยังคงอยู่ แม้พระศาสนาของพระเวสสภูพุทธเจ้าจะมิได้ดำรงอยู่ยาวนาน เช่นพระศาสนาของเราในปัจจุบันนี้ แต่เรื่องราวของพระองค์ได้เป็นเครื่องยืนยันว่า การตรัสรู้นั้นเกิดขึ้นได้ในทุกยุคทุกสมัย ทุกแห่งหน และทุกกาลเวลา ขอเพียงเรามีความเพียรพยายาม และจิตที่มุ่งมั่นที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวของพระองค์ก็คือ ทุกอย่างล้วนไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ชีวิตที่ยาวนานถึง หกหมื่น ปี ก็ยังมีวันสิ้นสุดลง เราจึงควรหมั่นสร้างกุศล และฝึกฝนจิตใจของเราให้สงบนิ่ง และปล่อยวางจากสิ่งทั้งปวง เพื่อที่ในท้ายที่สุดเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดจากภายนอกอีกต่อไป ซึ่งเป็นสุขที่เกิดจากปัญญาและจิตที่สงบอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านได้นำเรื่องราวนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรม และใช้ชีวิตอย่างมีสติ เพื่อที่จะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืนในชีวิตของท่าน